สวัสดีค่ะเด็กๆพยาบาลเพียงใจนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินที่องค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยแล้วก็เป็นพยาบาลด้วยนะคะก็จะมาตอบคำถามของเด็กๆในวันนี้ค่ะ
ใส่หน้ากากให้ถูกวิธีทำยังไงครับ
ก่อนอื่นค่ะเด็กๆไปล้างมือก่อนนะคะอาจจะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้หรือว่าล้างมือด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดเช็ดให้แห้งเสร็จแล้วหน้ากากอนามัยมี2แบบหรือมีหลายๆแบบแต่ว่าแบบที่เราใช้กันบ่อยๆนี่มี2แบบนะคะแบบที่เป็นแบบผ้ากับแบบที่เป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะคะ มีหลายขนาดค่ะบางอันก็ขนาดใหญ่เห็นไหมคะอันนี้คือขนาดของผู้ใหญ่ อันนี้คือขนาดของเด็ก เราต้องเลือกหน้ากากอนามัยที่เหมาะสมกับเราถ้าเป็นใส่ของผู้ใหญ่จะเกิดอะไรขึ้นคะก็จะหลวมเกินไปใหญ่เกินไปประสิทธิภาพในการป้องกันโรคก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเลือกใส่หน้ากากอนามัยตามขนาดที่เหมาะสมกับใบหน้าของตัวเองก็คือขนาดเด็กนะคะเสร็จแล้วให้ตรวจสอบที่หน้ากากอนามัยค่ะมีชำรุดเสียหายมีความสกปรกตรงไหนไหมไม่มีใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยเด็กๆก็เริ่มที่จะสวมหน้ากากอนามัยได้เลยเดี๋ยวคุณพยาบาลจะสาธิตให้ดูค่ะว่าทำอย่างไรนะคะคุณพยาบาลจะใช้หน้ากากอนามัยของผู้ใหญ่นะคะในการสาธิตซึ่งก็คืออันนี้เราสวมหน้ากากอนามัยเข้าไปที่ใบหน้าของเราก่อนนะคะแล้วก็
คล้องไปที่ใบหูทั้งสองข้าง
เรียบร้อยแล้วให้ตรวจสอบดูว่าตรงจมูกเนี่ยหน้ากากอนามัยปิดมิดชิดดีไหมปิดตรงบริเวณปากไหมปิดบริเวณคางหรือเปล่านะคะถ้าเรียบร้อยอย่างนี้ไม่มีรูนะคะไม่มีรูแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะคะระหว่างที่ใส่หน้ากากอนามัยไม่ไปสัมผัส หน้ากากอนามัยนะคะหรือถ้าไปสัมผัสเนี่ยจะต้องไปล้างมือให้เรียบร้อยเมื่อใส่หน้ากากอนามัยเสร็จแล้วเราจะถอดหน้ากากอนามัยก็เริ่มถอดจากบริเวณ สายคล้องหูตรงนี้แล้วก็สายคล้องหูตรงนี้นะคะแล้วก็เอาไปเก็บไปซักให้เรียบร้อยแต่ถ้าเป็นหน้ากากอนามัยแบบนี้ก็สามารถที่จะทิ้งขยะลงในถังขยะฝาปิดมิดชิดได้เลยนะคะ แล้วก็ไปล้างมือให้สะอาดค่ะสิ่งสำคัญด้วยนะคะเวลาเด็กๆใส่หน้ากากอนามัยนอกจากจะใส่ให้ถูกวิธีอย่างเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวจะลองทำให้ดูว่าถ้าใส่แบบนี้ ถือว่าถูกวิธีไหมคะไม่ถูกนะคะไม่ครอบจมูกค่ะแบบนี้ไม่ใช่ค่ะแล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะคะแบบนี้ก็ไม่ใช่ค่ะเราไม่ใส่ไว้ใต้คางนะคะแบบนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวิธีใส่ที่ถูกต้องนะคะเพื่อป้องมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคสูงสุด ต้องปิดจมูก ปิดปาก แล้วก็ปิดบริเวณคางให้มิดชิดนะคะ ใส่แบบนี้ก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคได้ดี ขอให้เด็กๆนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ
ทำไมถึงต้องเปิดหน้าต่างบ่อย ๆ คะ
ถ้าเราปิดหน้าต่าง ปิดประตูอยู่ตลอดเวลา เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ อากาศใช่ไหมคะ ก็จะถูกขังอยู่ในห้องตลอดเวลา เราเรียกว่าอากาศถ่ายเทไม่สะดวก แต่ถ้าเราเปิดหน้าต่างเปิดประตู ลมก็จะพัดพาให้เกิดการถ่ายเทหมุนเวียนระบายอากาศไล่อากาศที่ถูกขังอยู่ในห้องเนี่ยออกไปนะคะ โอกาสที่เชื้อโรคเนี่ยจะแพร่กระจายจะน้อยลง เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยเขาชอบอยู่ในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทไม่สะดวกคับแคบแคบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเปิดหน้าต่างให้เยอะๆ เปิดประตูให้เยอะๆ เพื่อให้การระบายอากาศนี่ดีขึ้น โอกาสที่จะรับเชื้อโรคก็จะน้อยลง โอกาสที่เชื้อโรคจะแพร่กระจายในห้องนั้นก็จะน้อยลงด้วย นอกจากนั้นเนี่ยเด็กๆจะต้องทำยังไงคะ เด็กๆจะต้องหลีกเลี่ยงการไปสถานที่แออัดคับแคบนะอากาศถ่ายเทไม่สะดวก แล้วก็คนแออัดไปหมดเลย คนเยอะไปหมดรักษาระยะห่างไม่ได้นะคะ เด็กๆควรจะหลีกเลี่ยงไปสถานที่เหล่านี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสื้อเลค่ะทำไมต้องรักษาระยะห่างด้วยครับ
ทำไมเราต้องรักษาระยะห่างระหว่างกันหรือว่าระยะห่างระหว่างผู้อื่นใช่ไหมคะ คำตอบก็คือว่าเวลาเราไอหรือว่าเวลาที่เราจามเนี่ยบางทีเรากลั้นไม่ได้ หรือบางทีเราปิดปากปิดจมูกไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยละอองน้ำมูกน้ำลายจากการไอจามเนี่ยก็จะกระเด็นไปได้ไกลถึง1เมตร ถ้าอยู่ใกล้กันเกินไปเนี่ยโอกาสที่จะไปสัมผัสกับละอองน้ำมูกน้ำลาย แล้วก็สัมผัสกับเชื้อโรคเหล่านั้น ก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ สมมติว่าคนนี้คือผู้ป่วยเขาไอจามออกมาเห็นไหมคะ ที่ปากมีละอองน้ำมูกน้ำลายออกมาด้วย ถ้าเราอยู่ใกล้เกินไปเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะสัมผัสหรือว่าโดนกับละอองน้ำมูกน้ำลายเหล่านั้น แต่ถ้าเรารักษาระยะห่าง ก็คือก็อยู่ห่างๆกันไว้สักเกิน1เมตรเป็นต้นไปนะคะ ละอองน้ำมูกน้ำลายพ่นออกมาเป็นยังไงฮะ ก็จะตกอยู่แถวๆนี้ เราอยู่ไกลตรงนี้ โอกาสที่จะรับเชื้อโรคจากละอองน้ำมูกน้ำลายที่ผู้ป่วยเนี่ยไอจามออกมาก็น้อยลง นี่ก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าเราต้องรักษาระยะห่างจากผู้อื่นเสมอนะคะ เพื่อลดโอกาสในการสัมผัสเชื้อโรคค่ะ
ทำไมเราต้องไอจามใส่ข้อพับแขนหรือกระดาษทิชชู่ด้วยครับ
คำตอบก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไอจามปกติอาจจะเคยเห็นว่าอ้าฉุเราใส่ฝ่ามือแบบนี้นะคะเชื้อโรคเนี่ยก็สมมุติว่าเรา เป็นผู้ป่วยนะคะเราติดเชื้ออยู่เชื้อโรคก็จะอยู่ในฝ่ามือของเราแล้วเราก็ลืมล้างมือไปนะฮะเราก็เดินไปต่อไปจับราวบันไดไปกดปุ่มลิฟต์ไปสัมผัสสิ่งของต่างๆ คนอื่นไม่ทราบก็จะมาสัมผัสมาจับราวบันไดมากดปุ่มลิฟต์ก็จะเป็นการติดเชื้อจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยแนะนำว่าเวลาจะไอหรือจามเนี่ยจะต้องไอใส่กระดาษทิชชู่นะคะมีกระดาษทิชชู่ปิดนะคะอ้าฉุยปิดแล้วก็ เชื้อโรคเนี่ยก็จะอยู่ในกระดาษทิชชู่เสร็จแล้วเราก็เอาไปทิ้งในขยะแล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อย แต่ถ้าไม่มีกระดาษทิชชู่อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยตอนนี้คุณพยาบาลก็หาไม่ได้เลยกระดาษทิชชู่อยู่ไหนนะทำยังไงดีนะ อีกวิธีหนึ่งที่แนะนำก็คือว่า ให้ไอจามใส่ข้อพับแขนด้านในอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้ค่ะข้อพับแขนด้านใน อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการปกป้องได้ระดับหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆก็จะต้องไปล้างทำความสะอาดล้างบริเวณที่ไอจามเนี่ยนะคะแล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะก็จะเป็นการลดโอกาสในการแพร่กระจายเชื้อจากคนคนหนึ่งไปสู่อีกคนคนหนึ่งได้ค่ะ
เมื่อไหร่โรคโควิด-19 จะหยุดระบาดคะ
จริงๆก็ตอบยากแล้วก็ตอบไม่ได้ด้วยค่ะว่าการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยจะหยุดเมื่อไหร่แต่สิ่งที่ตอบได้นะตอนนี้ก็น่าจะคิดว่าถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันอาจจะเริ่มต้นจากตัวเราก่อนเด็กๆทำอะไรได้บ้างเด็กๆยังคงต้องอยู่บ้านยังคงต้องเรียนออนไลน์ ออกไปข้างนอกให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยจะต้องทำยังไงคะก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอสวมให้ถูกต้องล้างมือบ่อยๆไอจามให้ถูกวิธีรักษาระยะห่างระหว่างผู้อื่นอยู่เสมออย่างเงี้ยนะคะถ้าเด็กๆทำได้สมาชิกในครอบครัวของเด็กๆทำได้คนอื่นๆสมาชิกของครอบครัวอื่นทำได้คนในสังคมส่วนใหญ่ทำได้ก็คิดว่าการระบาดเนี่ยก็จะหยุดไวขึ้นนะคะ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนในโลกนี้เนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันคนป่วยเนี่ย ได้รับการแยกนะคะได้การแยกออกมา แล้วก็ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยประกอบกับนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยช่วยกันพัฒนาคิดค้น แนวทางในการตรวจวินิจฉัยในการรักษาพัฒนาวัคซีนต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่ะถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจทุกคนในสังคมเนี้ยร่วมมือร่วมใจกันก็คิดว่าการระบาดเนี่ยก็จะหยุดไวขึ้นค่ะ